ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ทางการแล้วลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวผู้รักษาประตูรายใหม่เสริมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มดึงตัวผู้รักษาประตูรายใหม่มาร่วมทีมหลังจากที่ได้ร่วมลงซ้อมที่สโมสรมาหลายวันแล้ว ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวมาเซโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวบราซิเลียนมาจากฟลูมิเนเซ่อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวได้มาร่วมซ้อมกับทีมตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ปิตาลูก้าในด่านวัย สิบเจ็ด ปีย้ายมาอยู่กับหงส์แดงด้วยค่าตัว เจ็ดแสน ปอนด์และอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงกันไว้ นอกจากนั้นฟลูมิเนเซ่จะยังได้ส่วนแบ่งค่าตัวอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าหากเจ้าตัวมีการย้ายทีมในอนาคต โดยปีตาลูก้าซึ่งอยู่ในทีมชาติบราซิลชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีที่ประเทศบ้านเกิดของเขาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนั้นจะได้ลงเล่นให้กับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูล ควบคู่กับการพร้อมขึ้นมาเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ถ้าหากบรรดาผู้รักษาประตูตัวหลักบาดเจ็บ ทั้งนี้ปีตาลูก้านั้นเป็นผู้รักษาประตูมือสี่ของฟลูมิเนเซ่โดยมือหนึ่งของทีมก็คือมูเรียลเบเกอร์พี่ชายของอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนเก่งของลิเวอร์พูลนั่นเอง ลิเวอร์พูลโล่งอกผลตรวจซ้ำเซอร์ดันชากิลี่ไม่ติดโควิด แฟนบอลลิเวอร์พูลโล่งใจได้หลังจากที่ทำการตรวจซ้ำแล้วเซอร์ดันชากิลี่ปีกชาวสวิตเซอร์แลนด์ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังสองวันก่อนหน้านี้สมาคมลูกหนังของสวิตเซอร์แลนด์แจ้งข่าวร้ายจนตกอกตกใจไปตามๆกัน สมาคมฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ได้ออกมาประกาศยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาว่าเซอร์ดันชากิลี่ปีกของลิเวอร์พูลนั้นมีผลตรวจซ้ำเพื่อหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นลบหรือไม่ติดเชื้อแล้ว ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นสามารถกลับมาช่วยทัพสวิตเซอร์แลนด์และสโมสรต้นสังกัดได้เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสมาคมลูกหนังของสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งประกาศว่าเซอร์ดันชากิลี่และมานูเอลอาคันยีติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนต้องแยกออกไปกักตัวทำให้ทั้งคู่นั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แพ้ต่อทีมชาติโครเอเชียไปหนึ่งประตูต่อสอง อย่างไรก็ตามล่าสุดสมาคมฟุตบอลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ออกมาประกาศยืนยันว่าจากผลการตรวจซ้ำมีแค่อาคันยี่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผลยังคงออกมาเป็นบวก ขณะที่ทางด้านเซอร์ดันชากิลี่นั้นไม่ติดเชื้อทำให้ดาวเตะของหงส์แดงพร้อมที่จะช่วยชาติทำศึกฟุตบอลเนชั่นลีกที่จะพบกับทีมชาติสเปนและทีมชาติเยอรมนี ในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมและอังคารที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ตามลำดับ โดยสมาคมลูกหนังสวิตเซอร์แลนด์ได้แถลงข่าวว่า เมื่อเช้าวันพฤหัสบดีนี้เราได้รับผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของทีมชาติโดยมีแค่มานูเอล อาคันยี่ที่ผลตรวจออกมาเป็นบวกส่วนนักเตะคนอื่นๆนั้นผลตรวจเป็นลบทั้งหมดรวมทั้งเซอร์ดานชากิลี่ด้วย โดยสำหรับเกมแรกของหงส์แดงหลังจากผ่านพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติไปแล้วนั้น คือการที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองโดยทางด้านเอเวอร์ตันนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรง โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามกูดิสันพาร์คในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ใครหลุดทีมบ้างลิเวอร์พูลส่งรายชื่อนักเตะบู๊รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว เปิดโผรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลในชุดที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยขาดเพียงแค่แฮร์รี่วิลสันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ลิเวอร์พูลส่งรายชื่อนักเตะชุดที่จะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยบรรดาดาวดังของทีมนั้นมากันครบ โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในกลุ่มดีร่วมกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากประเทศฮอลแลนด์ อตาลันตาจากอิตาลี และมิดเทิลแลนด์จากเดนมาร์ก โดยในรอบแบ่งกลุ่มนั้นพวกเขาจะต้องลงเล่นกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ โดยรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลลิสเอที่จะได้ลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มมีดังนี้ ผู้รักษาประตู อาริซงเบเกอร์ อาเดรียน ควีวินเคเลเฮอร์ กองหลัง เวอร์จิลฟานได โจโกเมส โจเอลมาติป เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แอนดรูโรเบอร์สัน คอสตาซิมิการ์ด กองกลาง ฟาบินโย ติอาโกอัลกาตาลา จอร์แดนแฮนเดอร์สัน จอร์จินิโย เวนาดุม นาบี้เกตา เจมิลเนอร์ อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน กองหน้า โมฮัมเหม็ดซาลา ซาดิโอมาเน่ โรเบโตฟิมิโน ทาคุมิมินามิโนะ ดิเอโกโชตา ดีวอกโอริกี้ เซอร์ดันชากิลี่ และฮาวิเอเลียต และยังมีลิสบีในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ได้แก่เคอร์ติสโจน เนโกวิลเลียม และลิสวิลเลียม เปิดแผนโละแข้งส่วนเกินของลิเวอร์พูล หงส์เล็งขายสองแข้งพ้นทีมในช่วงมกราคมนี้ มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นวางแผนเตรียมที่จะปล่อยนักเตะในตำแหน่งปีกออกไปสองรายในช่วงตลาดซื้อขายรอบใหม่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ลิเวอร์พูลมีความต้องการที่จะขายเซอร์ดันชากิลี่และแฮร์รี่วิลสันนักเตะสองแข้งในตำแหน่งปีกออกจากถิ่นแอนฟิลด์เมื่อตลาดการย้ายทีมเปิดขึ้นอีกครั้งในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลได้เปิดรับพิจารณาข้อเสนอสำหรับทีมที่สนใจจะคว้าตัวเซอร์ดันชากิลี่และแฮร์รี่วิลสันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงไม่มีทีมไหนที่ยินดีจะตอบสนองราคาที่ลิเวอร์พูลได้ตั้งเอาไว้ เบอร์ลี่และเซลติกนั้นเคยถูกเชื่อมโยงกับแฮร์รี่วิลสันก่อนที่ทั้งสองสโมสรจะล้มแผนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ในขณะที่เซอร์ดันชากิลี่นั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพในนัดที่ลิเวอร์พูลพ่ายจุดโทษต่อไอปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเขาอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับการย้ายทีมแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล่าสุด Daily Star สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการจะขายเซอร์ดันชากิลี่และแฮร์รี่วิลสันแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้และไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะออกไปแบบยืมตัว ทำให้ไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอที่ดีพอที่จะให้ลิเวอร์พูลพิจารณาได้เลย อย่างไรก็ตามหงส์แดงนั้นจะรื้อฟื้นความพยายามในการขายทั้งคู่อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า โดยสำหรับฤดูกาลนี้เซอร์ดันชากิลี่และแฮร์รี่วิลสันนั้นยังคงไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยแม้แต่นัดเดียว โดยทั้งสองรายได้รับโอกาสในการลงสนามเพียงแค่ศึกคาราบาวคัพคนละหนึ่งนัดเท่านั้น โชต้ามั่นใจเจอร์เก้นคล็อปจะเจียระไนตนให้เป็นยอดนักเตะได้อย่างแน่นอน ดิเอโก้โชต้ากองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขานั้นเชื่อว่าภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้น รวมถึงเพื่อนร่วมทีมของหงส์แดงจะช่วยให้ตัวเขาพัฒนาฝีเท้าจนสามารถกลายมาเป็นสุดยอดผู้เล่นได้อย่างแน่นอนในอนาคต เมื่อคุณดูพรีเมียร์ลีกคุณมักจะเห็นลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศคุณไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้ เรากำลังพูดถึงผู้เล่นระดับโลกที่ดีที่สุดในตำแหน่งของพวกเขามันยอดเยี่ยมมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นเป็นโค้ชชั้นยอด ผมติดตามผลงานของเขาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กๆ และเขาก็ได้พาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วอีกด้วย ผมรู้จักเขามานานแล้วและมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เหมาะสม ที่จะช่วยยกระดับของผมในเส้นทางอาชีพการค้าแข้ง มันเป็นก้าวย่างที่ดีและถูกต้อง ในฐานะของผู้เล่นพวกเราต้องการจะเติบโตและพัฒนาไปอยู่ในสถานะที่ดีขึ้นอยู่เสมอ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องการที่จะเติบโตกับที่นี่ และคิดว่าที่นี่คือสโมสรที่ใช่สำหรับผม สำหรับดิเอโกโชต้านั้น เจ้าตัวลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสี่นัดรวมทุกรายการ และยิงไปได้หนึ่งประตู และแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าโชต้านั้นจะสามารถกลายเป็นสุดยอดกองหน้ากับลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า และคิดว่าในนัดหน้าที่เขาได้ลงสนาม เขาจะสามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ